วันหยุดเนาะหลานสาวอันมาทำอาหารให้กินมื้อนี้ นี่จ้ะ เพิ่นสิผัด ไข่เค็มบ่ลูกปลาหมึกไข่เค็มแม่นบ่
ค่ะ
จ้ะ มาชมกันค่ะ จ้า หลานสาวก็กำลัง ลงมือทำ ผัดไข่เค็มปลาหมึกมื้อนี้เพิ่นมา ทำอาหารให้
เอาผัดปลาหมึกก่อนใช่ไหม
ยายกินเนาะค่ะเนาะ ปีใหม่ไทยลูกหลานมาหาค่ะ อันนี้ปลาหมึกอะไรลูก
อืม
ปลาหมึกสำเร็จบ่
ค่ะหนูซื้อมาจากที่นี่
อืม
เป็นของ เขาทำไว้แล้วไงเป็น
เออ
ของแช่แข็งอะ
จ้ะ
เพราะปกติเราก็ไม่ค่อยกินปลาหมึกกันนะเนาะ
หนูเจียวกระเทียมแล้วบ่ลูก
ค่ะเจียวแล้วไม่ต้องเจียวมากกระเทียมเพราะว่าเราไม่ได้นี่มากของ
อืม แต่หม้อนี้เหลืองเร็วกระเทียม จ้ะ
ใส่หอมก่อน
ผัดปลาหมึกไข่เค็มโอ้เพิ่นใส่หอมก่อนเนาะค่ะ
จ้ะ เพราะพวกนี้มันสุกง่าย
ยายเฮ็ดกินบ่เป็นดอกแบบนี้ หลานมาเฮ็ดให้กินมื้อนี้ อืม เพิ่นชอบไปกิน โอ้ <laughs> โอ้เพิ่นกระเด็นออกจาก
<laughs>
กระทะก็เป็นเนาะบ่ตะหลิวนี่มันเป็นพลาสติก
หรี่ไฟหน่อย
บ่ บ่ต้องแห้งมันบ่
ค่ะ
เหงื่อไหลไคลอาบ โอ้ยลืมเปิดตัวดูดอะลูกเครื่องดูด
เป็นไรยังไม่ได้นั่นมาก
อันนี้ ไอ้
พริกหวานค่ะ
พริกหวานเนาะค่ะเนาะใส่พริกหวานลงไป
ผัดพริกหวานจ้ะ
ค่ะ มื้อนี้ได้อาหารแซ่บๆแล้ว หลานสาวมาเฮ็ดอาหารให้กิน ขยะด้านหลังอะลูก ผัดปลาหมึกไข่เค็มค่ะ ปรุงเครื่องมันบ่คะ
ใส่น้ำตาลหน่อย
อืม
ผงนัวหน่อย
มา
อันนี้ซีอิ๊ว
อืม
ไข่มันเค็มอยู่แล้ว
จ้ะ
เค็ม
อ่าใส่อะไรอีกคะ
จ้ะมันฝรั่งต้มสุกแล้ว
โอ้
ก็แค่แค่อยากกินผักอะค่ะ ปลาหมึกเขาก็
อืม
สำเร็จมาแล้วแหละ
โอ้ผัดปลาหมึกไข่เค็มแบบนี้เองเนาะ
<laughs> ไม่หรอกอันนี้อัน
ประยุกต์เอาบ่ลูก
เวลาเราไปกินเขาไม่มีเขาไม่มีไอ้นี่เขาไม่มีมันฝรั่งหรอกอันนี้เราอยากกินอ่ะ
อ๋อแต่อยากกิน ก็เลยเสริมมันฝรั่งเข้าไป
ใช่ พวกนี้เราก็อา
สูตรสูตรหนูเอง
อาศัยว่าเราเราไปกินอ่ะเนาะเราก็จำมา
อืมสูตรหนูเอง
พอดีไข่เค็มซื้อมาหลายวันแล้วมันไม่ได้กินก็เลยมาประยุกต์
อืมชิมดูสิ รสชาติจะเป็นจังใด ขาดอะไรคะ
ขาดหวานหน่อยนึง
ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึง
พอละเดี๋ยวมันเละไป
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะ เตรียมตักลงจาน ค่ะ ผัดปลาหมึกไข่เค็ม สูตร สูตรตามใจฉันน้ำหวาน
สูตรอยากกินอะไรก็
จ้ะ หลานสาวเพิ่นมา เฮ็ดกับข้าวให้กินปีใหม่ไทยเพิ่นมาหาค่ะ เพิ่นลงมือเองเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปชมหน้าตากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ จัดลงจานเรียบร้อยก่อนค่ะ มื้อนี้ยายสิกินข้าวสองจานเนาะค่ะ นี่จ้าเรียบร้อยแล้วหลานสาว ผัดปลาหมึกไข่เค็มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เติมมันฝรั่งลงไปเพิ่นมักกินเนาะค่ะ หน้าตาน่ากินบ่คะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิกินข้าวหลายจานหลานสาว มาทำให้กินเนาะค่ะเนาะ ยายฝากชมคลิปให้ในเด้อค่ะเด้อ ยายลีชาแนล ช่อง ผู้สูงอายุเนาะค่ะเนาะ หลานสาวมาทำอาหารให้กินมื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ